สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bowie Starseer ช่องที่มีมากกว่าความทำนายนะคะ เป็นช่องเสริมสร้างจินตนาการนะคะ ทุกคนก็เป็นการเลือกไพ่เพื่อดูดวงแบบพลังงานรวมนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปเกี่ยวกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพราะว่าเป็น EP ที่ 13 แล้วเลข 13 ก็จะหมายถึงดวงจิตดวงวิญญาณนะคะโบก็คิดว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีนะคะ เป็นดวงจิตดวงวิญญาณโบก็ได้คำตอบขึ้นมาว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณดีกว่านะคะ หลายคนก็อาจจะรู้จักนะคะ หลายคนก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักองค์ท้าวเวสนะคะ แต่โบจะบอกเลยว่าท่านนะคะ โห มีพลังงานมีตัวตนจริงๆนะคะ เพราะโบสัมผัสแล้ว แล้วก็พิสูจน์แล้วนะคะ ถึงมั่นใจนะคะว่าท่านนะคะ ท่านอยู่ใกล้ๆคนที่บูชาคนที่ศรัทธาจริงๆนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยยันอันนี้นะคะ ยันที่โบได้มาฟรีนะคะ เพื่อนเอามาให้แล้วแบบโบก็ลองของอะค่ะ โบก็ลองของดูว่าท่านเนี่ยมีจริงหรือเปล่า ถ้ามีจริงก็ให้ได้โชคได้ลาภ คือพูดปุ๊บคือได้ปั๊บเลยทุกคน คืองงมากจากคนที่ไม่เคยมีโชคลาภนะคะ ก็เลยเล่าย่อๆแล้วกันนะคะ เรื่องเต็มนี่คือถ้าพูดนานเดี๋ยวจะเบื่อนะคะ <laughs> ก็โอเค ถ้าทุกคนนะคะ พร้อมแล้วโบจะเลือกให้เลือกไพ่มีทั้งหมด3กอง แล้วก็แต่ละกองเนี่ยจะลองเลือกเลขดูนะคะว่าแต่ละกองจะได้เลขอะไรนะคะ กองที่1นะคะ คุณจะได้เลข 4 5 เลข4สวยมากนะคะ เลข4เป็นเลขที่สวย เลขที่ดี1เลขนะคะ กองที่2คุณจะได้เลข ว้าว เลข8ทุกคน Infinity เลข8ค่ะ คนที่กองที่3คุณจะได้เลขใดเป็นเลขโชคเลข Lucky Number คะ เลข0ค่ะ โอ้ เลข0มาบ่อยนะคะ ดังนั้นใครที่ชอบเลขตามเลขนี้นะคะ หรือจะเลือกเป็นเลขกองที่1กองที่2กองที่3ก็ได้ ใช้พลังใช้สมาธินะคะ ตั้งจิตให้ดีๆนะคะ นึกถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วเลือกกองที่ชอบแล้วมาฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ และผู้ที่เลือกไพ่กองที่1หมายเลข4นะคะ หมายเลข4ก็จะเป็นเลขที่ดีเลขหนึ่งเลยนะคะ เป็นเลขเกี่ยวกับความมั่นคงค่ะ เป็นเกี่ยวกับการเจรจาก็ได้นะคะ เป็นการเป็นผู้ที่มีหลักฐานมั่นคงกับคำพูด ดังนั้นเป็นเกี่ยวกับคำพูดเช่นกันนะคะ ทุกคนก็โอเคเราจะมาเริ่มนะคะ เช็คพลังงานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทุกคนของว่าท่านตอนนี้นะคะ พลังงานท่านมาประสิทธิแล้วหรือยังนะคะ หรือจะมีข้อความอะไรมาบอกผ่านไพ่นี้นะคะในการนิ่งการสงบการนิ่งนะคะ ไปที่2ค่ะ นะคะ การพบกับความสำเร็จนะคะ หรือว่า โอเคนะคะไพ่3ใบนะคะ ท่าน อยู่นะคะ คือตอนนี้ท่านก็ อยู่ใกล้ๆคุณเลยนะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานที่มีความรู้สึกว่า คุณนะคะ คุณอยากจะ พักหยุดพักอะไรบางอย่างนะคะ คือเหมือนกับที่ผ่านมาก็เหนื่อยล้ามานะคะ แต่ว่าก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะเหมือนกับว่าคุณก็เดินเรื่องเดินงานอะไรเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่างานอะไรต่างๆที่คุณแบบอยากจะ ได้หรือว่าอยากจะทำอย่างเงี้ย ตอนนี้คุณก็ได้ลงมือทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ก็คือคุณเนี่ยดำเนินการมาส่วนหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจท้อใจอะไรบางอย่างนะคะ คือท่านก็บอกว่า เหมือนกับคุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับพลังงานจะเหนื่อยลงไปเรื่อยๆนะ ท่านก็เป็นห่วงนะคะ ก็อยากจะให้คุณแบบดูแลตัวเองพักผ่อนนะคะ บางทีตอนคืนเนี่ยก็ตื่นมากลางดึกนะคะ ก็ท่านก็บอกว่าเนี่ยเป็นพลังงานที่ท่านก็ เหมือนกับคอเหมือนกับอยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละ แต่เราก็จะรู้สึกได้นะคะว่าตื่นกลางดึกเอ๊ะมันมีใครมาเรียกหรือเปล่าอะไรเงี้ย อาจจะเป็นพลังงานท่านก็ได้นะทุกคน แล้วก็คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยล้าแล้วเหมือนนอนไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ท่านบอกว่าให้คุณพักผ่อนกายนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้คุณ เครียดสะสมกันเรื่องการงานอะไรมากเกินไปนะคะ มันหลายอย่างเลยทั้งครอบครัวนะคะ แต่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในบ้านในสุดท้ายที่สุดนะ แต่ตอนนี้เป็นการที่หยุดพักอะไรบางอย่างพักครึ่งนะ นี่ก็ครึ่งปีแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าคุณอาจจะแบบ ต้องเหมือนเพิ่มพลังอะไรบางอย่าง ท่านก็บอกว่าให้คุณไปเดินทางนะคะ เดินทางไปสักการะท่านนะคะ ในจุดที่เป็นพลังงานดีๆ เพื่อเสริมบารมีเสริมพลังใจของคุณนะคะ เพื่อจะได้เดินต่อไปนะคะ อีกครึ่งปีอีก เดินทางมาอีก ครึ่งปีแล้วนะคะ ก็ ต้องดำเนินต่อไปนะ การงานการเงินของคุณนะคะ ท่านจะบอกว่าอะไร นะคะ ท่านคอยช่วย support คุณที่บ้าน คือคอย ดูแลทั้งครอบครัวหรือว่าคุณอยู่ใกล้ๆคุณตลอดเวลานะคะ แม้ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้นะคะ อ๋อ คือ ท่านบอกว่าเนี่ย คุณก็สักการะบูชาท่านอยู่เรื่อยอยู่นะ ก็คุณก็มีพลังงานของท่านค่อนข้างเยอะนะคะ ท่านบูชาท่านแล้วก็คือเหมือนเคารพท่านดีค่ะ แล้วก็คือ ท่านก็เหมือนมีบริวารน่ะคอยไปสอดส่องดูแลที่อยู่อาศัยหรือว่าที่คุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าเหมือน ดูแลคุ้มครองคุณน่ะอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วบางทีก็ เหมือนถ้ามีพลังงานอะไรไม่ดีพลังงานลบเนี่ย ท่านก็จะคอยช่วยเหลือคุณทันทีเลยนะ อีก3ใบนะคะ เนี่ยคอย เนี่ยเหมือนว่า บางอย่างที่คุณคิดไม่ออกคือบางทีนึกถึงท่านเนี่ยท่านก็จะแบบส่งบริวารหรือแบบพลังงานอะไรที่มาบอกคอยกระซิบข้างหูคุณเนี่ยเหมือนท่านจะส่งข้อมูลส่งสื่อสารอะไรให้คุณตลอดเลยนะบางอย่างที่คุณคิดว่าเอ๊ะเราจะคิดไม่ออกจะทำอะไรอะไรเงี้ยนะคะมันจะมีคำตอบให้คุณเนี่ยโอ้โหตาสว่างจ้า นะคะ แกะดำอันนี้เป็นความหมายที่ นะคะคือ คุณจะเหมือนมีความ ที่ไอเดียหรือว่าบางอย่างเนี่ยข้อความอะไรบางอย่างที่มัน แตกต่างที่จากคนอื่นคิดอ่ะเพราะว่าคุณได้ข้อมูลจากเทพ หรือเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะที่คุณเคารพเนี่ยท่านคอยช่วยเหลือทำให้คุณแบบมีคิดได้แบบว่าเหมือนคนอื่นที่คิดไม่ได้อะไรเงี้ยไม่เหมือนคนอื่นที่คิด คือคุณคิดต่างจากคนอื่นเอาง่ายๆนะคะแล้วก็อะไรที่มันยากๆเนี่ยทั้งเป็นท่านเป็นทั้งหูเป็นทั้งตาให้คุณเลยนะคะมองไม่ออกหรือคิดฟังไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ย คือแค่คุณนึกถึงท่านนะคะจะได้ข้อมูลที่ ให้คุณผ่านพ้นกับอุปสรรคได้ กองนี้นะโบสรุปนะคะว่า โบมองความรู้สึกว่าเป็นกองเกี่ยวกับเรื่องการงานนะเป็นการงานเป็นหลักเลยอะเป็นงานที่คุณจะต้องใช้กำลัง ต่างๆกำลังใจกำลังกาย นะคะเพื่อจะดูแลครอบครัวหรือว่าดูแลลูกดูแลครอบครัวคุณแม่คุณที่คุณเหนื่อยล้าเนี่ยแล้วคุณอยากจะพักอยากจะอยู่อยากจะแบบว่า พักใจพักกายเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าให้ไปสักการะท่านนะคะแล้วมันจะ มีกำลังใจมากขึ้นท่านจะให้พลังงานอะไรบางอย่างกับคุณนะคะคุณไปลองไปหาที่ หนึ่งนะที่อยู่แถวแถวแบบ ภูเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเกี่ยวกับต่างจังหวัดที่มีป่ามีเขาที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะคือเป็นปู่เวทอยู่องค์ใหญ่เลยนะหรือว่าจะเป็น ถ้าใครไม่ได้เดินทางเนี่ยก็อาจจะต้องบูชาที่บ้าน บูชาดีๆนะคะบูชาดีๆมากกว่าเดิมให้มากกว่าเดิมนะคะตั้งบูชาดีๆแล้วจะ ปังขึ้นนะคะแล้วก็ท่านจะมอบความข้อความหรือว่า ไอเดีย ให้คุณแบบนึกออกนึกได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะให้ผ่านอุปสรรคทั้งหมดทั้งมวลได้พลังงานออกแนวแบบต้องใช้ปัญญาต้องใช้ความสามารถของคุณเป็นหลักด้วยอะค่ะแต่ว่าก็แค่ไปเสริมอะไรบางอย่างที่ท่านเหมือนรอคุณอยู่นะคะรอคุณอยู่ให้คุณไป สักการะบูชานะ แล้วท่านจะมอบพลังงานแบบพลังงานที่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณจะโดดเด่นไม่แบบต่างจากคนอื่นเลย สิ่งที่แบบคุณรอเหมือนคนอื่นเนี่ย คุณก็จะแซงคิว จะแบบได้เกินคาดหมายอะไรแบบนี้นะคะ ก็โอเคโบมองว่าปลายทางคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นเรื่องอะไรที่มันต้องใช้กำลังใช้ความสามารถคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้องใช้พลังงานเทพเทวดาด้วยก็ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ของคนกองนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เป็นกำลังใจ แล้วติดตาม EP หน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2หมายเลข8หมายเลข8ก็เป็นเลขที่โชคดีสำหรับคนจีนหรือคนชาวทางตะวันตกนะคะ เป็น Infinity เป็นเลขที่ใช้ไม่หมดกินไม่หมดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชาวพุทธหรือว่าทางเป็นทางโหราศาสตร์เนี่ย มันก็อาจจะเป็นทางด้านพระราหูได้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับความมืดครึ้มหรืออะไรที่มันเร้นลับอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นเลขดีสำหรับหลายๆคนนะคะ เลข8ค่ะ ก็ลองมาดูนะคะ เป็นพลังงานขององค์ท้าวเวสได้นะคะ เลข8นะคะ โอเคค่ะ ก็ลองมาดูพลังงานของท่านนะคะ ว่าท่าน มา บอกลูกหลาน ของท่านนะคะ แล้วหรือยังนะคะ ตอนนี้เป็นพลังงานท่านเป็นอย่างไร โอ้ กังวลใจมากนะคะ ตอนนี้ ท่านคอย ใบนี้อีกแล้ว แล้วก็ใบที่3ค่ะ กองนี้นะบอกเลยนะว่าท่านเป็นห่วงลูกหลาน ท่านเกี่ยวกับเรื่องเงินมากๆเลยนะคะ การเงินการทองนะคะ คุณรออะไรอยู่ คุณไปกู้มาหรือว่าคุณรอผล นะคะ ผลการกู้เงินหรือขอยืมเงินหรือตอนนี้เหมือนชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรหรือเปล่าเรื่องการเงินนะคะ คือก็หรือว่ารอผลการลงทุน คุณอาจจะไปลงทุนหุ้นลงทุนขายที่ขายทางอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แล้วคุณก็กังวลใจว่าจะได้หรือไม่นะคะ ท่านโอ้โหท่านบอกว่าเนี่ยเป็นห่วงลูกหลานมากๆเลยนะ ว่าเครียดเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยว ผลมันก็จะออกมานะคะด้วยให้ทุกคนนะคะคอยเหมือนกับว่าสวดมนต์ขอพรนะคะ ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะคะ คือเหมือนกับว่าคงมองว่าคุณแบบ เครียดมากนะคะ ช่วงนี้ก็เหมือนกองที่1เลยกองที่1ก็ค่อนข้างพลังงานเครียดนะคะ รู้สึกว่าทำไมพ่อท้าวเวสเหมือนกับว่า ให้เปิดแต่ละเรื่องคือแนวแบบ การเงินแล้วก็ความเครียดของลูกหลานท่านคงเป็นห่วงมากนะคะขอบอกให้ท่านบอกอีก3ใบนะคะ ว่าท่านจะมีข้อความอะไรนะคะ ขอไพ่ชุดนี้นะคะ ใบที่1ดวงจิตดวงวิญญาณ ความเครียดอีกแล้วโหทุกคนคือท่านคอยคุ้มครองคุณให้พ้นจากดวงจิตดวงวิญญาณอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรติดตามคุณนะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าท่านก็คอยคุ้มครองลูกหลานของท่านอยู่นะคะคอยชี้แนะ สอนหรือบอกดวงจิตดวงวิญญาณว่าเหมือนกับว่าให้คือเหมือนกับต่างอยู่ต่างภพต่างภูมิถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้ากรรมของเราเนี่ยแต่ว่าเราก็คอยให้บุญอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยท่านก็คอยปรับภพช่วยเหลือให้ดวงจิตน่ะท่านดวงจิตของดวงจิต ดวงวิญญาณที่ติดตามคุณอ่ะไปในทิศทางในไปภพภูมิที่แบบ ต้องไปต่ออะไรเงี้ย เหมือนกับว่าท่านจะเป็นคอย guideline ให้ทางให้ดวงจิตที่คอยติดตามคุณอ่ะแบบออกไปอะไรแบบนี้ได้อะค่ะ นะคะโอเคไหนขอถามอีกนะคะว่าท่านอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ คือมันนอกจากเรื่องการเงินแล้วคุณก็ มีเรื่อง ดวงจิตอีกแล้วนะคะติดตามนะคะ แต่ว่าทุกคนก็มีเจ้ากรรมนายเวรเป็นของตัวเองนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าแค่ว่าท่านก็อาจจะช่วยปัดเป่าอาจจะช่วยบอกสอนดวงจิตที่ติดตามคุณว่าต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยต่างภพต่างภูมิถึงว่าจะไปทวงถามกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ท่านก็จะบอกเหมือนคอยบอกว่า เดี๋ยวเขาก็ส่งบุญหรือว่าปรับ ภพให้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคุณก็ต้องทำต่อไปนะคะ ในเรื่องการปรับภพปรับภูมิให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะท่านจะบอกเรื่องเจ้ากรรมด้วยนะ เนี่ย คือต้องทำไปเรื่อยๆนะคะ มีดวงจิตอะไรเกี่ยวกับเด็กด้วยนะคะทุกคนโบมองว่าเนี่ยเหมือนมาขอร้องให้คุณ เนี่ย ทำบุญหรือ ทำบุญให้ส่งให้เขาด้วยนะคะดวงจิตเด็กนะคะทุกคนให้คนกองนี้นะท่านท้าวเวสคือท่านบอกว่าเหมือนกับท่านจะช่วยคุณน่ะแบบ ผ่อนหนักเป็นเบาอ่ะคืออย่าไปมองว่าเป็นคลิปที่เครียดเรื่องดวงจิตอะไรอย่างเงี้ยนะแบบว่าให้มองเป็นว่าทุกคนก็มีเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองใช่ไหมคะแต่ว่า คลิปนี้โบมองว่าคนที่ดูคลิปนี้อาจจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดเข้ามาว่ามีดวงจิตของเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้คุณน่ะคอยส่งเนี่ยให้ทำบุญอะไรให้เขาเรื่อยๆนะแบบว่า จะได้แบบเรื่องเงินคุณจะได้โฟลว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้นะคะคือท่านจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับถ้ามีแบบเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกับคอย ปิดทางการเงินอะไรเงี้ยให้คุณเนี่ยส่งบุญให้ เจ้ากรรมนายเวรที่คุณอาจจะรู้อยู่แล้วหรือว่าไม่รู้ถ้าไม่รู้เนี่ยโบก็จะแนะนำว่ามันจะมีเหมือนเป็นดวงจิตของเด็กติดอยู่ให้ขออโหสิกรรมขอขมากรรมแล้วก็ส่งบุญให้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ขอให้เปิดทางเรื่องการเงินอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะทุกคนก็โอเคท่านก็จะบอกว่า เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ท่านแค่เป็นห่วงนะคะ คุณว่า บางอย่างการเงินอะไรเงี้ย คุณสะดุดอะไรเงี้ยนะคะ แบบว่ามีอะไรติดเพื่อทวงถาม แต่ท่านก็ปัดเป่าไปให้แล้วนะ ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็ทำบุญไปให้นะคะ แล้วก็ให้ปลดปล่อยเขาเรื่องเกี่ยวกับที่เขาติดขัดนะคะ โบมองว่ากองนี้มีโอกาสที่จะหลุดพ้นได้นะคะ ทุกคนก็ขอขมากรรมบ่อยๆแล้วกันนะคะ โอเค อย่าซีเรียสนะคะ เป็นกองที่วันนี้จะออกมาแนว dark ๆหน่อยนะคะ ก็เป็นคลิปของท้าวเวสองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท่านก็เป็นห่วงเรื่องเงินเรื่องดวงจิตนี่แหละ ดวงวิญญาณนี่แหละ เหมือนคล้ายๆกองหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนก็โอเค ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อดูในคลิป EP ต่อไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ เลข0 เลข0รู้สึกจะมาบ่อยนะ มากว่าเกือบทุกคลิปเลย ทุก EP เลยนะ รู้สึกเลข0เนี่ย แต่เลข0โบก็ชอบนะคะ เป็นเลขเกี่ยวกับ Universe นะคะ เป็นจักรวาล เป็นเลข0ต้นกำเนิดนะคะ อะไรที่ไม่ดีมันก็จะผ่านพ้นไปแล้วก็จะเริ่มตั้งต้นใหม่นะคะ จาก0นะคะ ก็เป็นเลขที่ดีเลขหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนอ่ะ โอเคนะคะ เราจะมาเช็คพลังงานของพ่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็ขอองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาประสิทธินะคะ ขอท่านรออยากจะมาบอกอะไรลูกหลานนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานผ่านไพ่ชุดนี้ก่อนนะคะ ว่าท่านมาแล้วหรือยังนะคะ โอ้ท่านมาแล้วค่ะ เป็นไพ่ที่ดีและไพ่นะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ อยู่ที่บ้านนี่แหละนะคะ คอยให้หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณนะคะ โอ้โหเดส คือการเริ่มต้นทุกคนโหเหมาะกับเลข0มากเลยอะ คลิปนี้คือเป็นเลขที่ ไพ่ตรงกับเลขมาก ท่านจะบอกว่า คือ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรที่มันเลวร้ายมาอย่างเงี้ยนะคะ แบบหลายอย่างและที่คุณผ่านมาอุปสรรคต่างๆ ที่คุณผ่านมาเนี่ย มันจบสิ้นแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยจะมีแต่สิ่งที่ดีๆนะ ท่านจะยื่นสิ่งที่ดีๆให้คุณนะ แต่คุณต้อง เหมือนกับว่ารับนะ แบบไพ่นี้มันไม่ได้มันหมายถึงว่าคุณแบบรู้สึกแบบเบื่อหน่ายอะแบบเบื่อบางทีแบบรู้สึกแบบ เหมือนนึกน้อยใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ช่วยเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราเข้าไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอะอยู่ที่หน้าคุณแล้วนะ แต่ว่า คุณอาจจะไม่ได้รับรู้หรือบางทีเหมือนคุณแบบน้อยใจอะนอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มองว่าไพ่ชุดนี้นะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ เป็นจะเจอในสิ่งที่ประสบความสำเร็จในอนาคตเบื้องหน้านะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะเหนื่อยจนจบจนแบบอยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะแบบไม่ยุ่งกับใครไม่อยากพูดอะไรไม่อะไรแบบ อยากจะ อยู่แบบไม่แบบปิดกั้นอะไรอย่างหลาย ๆ อย่างอะให้ใจเย็น ๆ นะคะ ท่านบอกว่าให้คุณนั่งสมาธิตั้งสมาธิให้ดี ๆ แล้วคุณจะมองเห็นอะไรบางอย่างนะคะ เป็นข้อความที่ประมาณว่าให้คุณตั้งจิตนิ่ง ๆ แล้วคุณจะได้รับรู้ หรือว่าถ้าคุณมีสมาธิพออะสิ่งดี ๆ มันจะเข้ามาหาคุณข้อความแบบประมาณนี้ค่ะนะคะ คนกองนี้นะ ต่อไปท่านอยากจะบอกอะไร ลูกหลานของท่านนะคะ ขอ3ใบค่ะ นี่ไง พูดถึงสมาธิแล้วมาเลยเห็นไหมโอ้โห เนี่ย คือคุณอยากจะรวยหรืออยากจะมีเงินอะไรต่างๆ เนี่ยนะคะ อยากจะพ้นสิ่งที่มันลำบากอะไรเงี้ย คุณก็ต้องปฏิบัติทุกคน คือปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องไปถึงวัดอะไรอย่างนี้นะ คุณอยู่บ้านหรือว่ามีสมาธิแค่ 5 นาที 10 นาทีนะคะ รู้ลมหายใจอะไรเงี้ย คุณก็สามารถได้กุศลแล้วนะ คือมันก็จะสามารถที่พัฒนาจิตของคุณแล้วทำให้คุณน่ะมองอะไรต่างๆแบบชัดเจนมากขึ้นได้คำตอบในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดีขึ้นทุกอย่างมันก็จะดีการงานการเงินโชคลาภพระราหูหูไพ่ตรงกับกองนี้นะเนี่ย คือแบบความมืดต่างๆที่มันปกคลุมชีวิตคุณมาตลอดเนี่ยนะคะคือมันจะผ่านแล้วมันจะเนี่ยพระราหูท่านจะดูดกลืนสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่มันแบบ คือโบมองว่าคนกองนี้อาจจะผ่านอะไรที่มันแบบ dark dark มานะ คือ dark dark ในที่นี้มันจะหมายถึงความที่เราอาจจะพลาดพลั้งอะไรบางอย่างที่มันแบบไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกอย่างมันผ่านไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันแก้ไขอะไรไม่ได้ให้เราอะมุ่งมั่นเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนคำว่า death อะคือทุกอย่างมันจบ คือทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว มันทำอะไรมันไม่ได้ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราจะพัฒนาตัวเองแล้วมันปรับปรุงอ่ะ มันก็แก้ไขได้ อย่าไปมองไอ้สิ่งที่เก่าๆนะคะ เพราะมันผ่านไปแล้วมันเป็นพลังงานลบนะคะ เราก็มองสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ โอ้โห ไพ่ดูทุกคน ไพ่กองนี้นะคะ มีพระฤาษีไพ่นี้จะหมายถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระพรหม พระฤาษี หรือว่าผู้ที่คอยชี้แนะเป็นเทวดาประจำตัวคุณน่ะ ท่านหรือว่าหมายถึงองค์ปู่ท้าวเวสก็ได้ คอย guideline คุณอยู่นะคะ คือคุณต้องอาจจะผ่านมาเนี่ยก็คือคุณเจอวิบากกรรมมาเยอะใช่ไหม แต่ว่าหลังจากนี้เหมือนที่โบบอกว่าไพ่ Death อ่ะคือมันจบสิ้นแล้วคุณกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ กับคนกองนี้นะคะคนกองนี้ค่อนข้างโชคดีนะคะ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์คอยช่วยคอยหนุนคุณอยู่นะคะ ก็โบมองว่าไพ่ที่ชุดเป็นกองที่ดีมากนะคะ โอเค ขออีก3ใบนะคะ คือคุณไปเจออะไรมาที่มันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆ จนคุณอยากจะหยุด อยากจะแบบโอ้โห หยุดเดสไปเลยอะไรเงี้ย นะคะเนี่ย เขากำลังพิจารณา คือคนรอบข้างหรือว่าเจ้านายหรือว่าสิ่งอะไรบางอย่างเนี่ยกำลัง ตัดสิน คุณหรือว่ากำลังพิจารณาหรือว่าบางอย่างคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะใช้ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ตัดสินใจคือมันเป็นทางที่หัวใจมากกว่าสมองใช่ไหมแต่ว่าโบมองว่าเนี่ยท่านจะบอกว่าให้คุณ balance นะคะ ให้คุณ balance ให้มันถูกต้องทั้งทางโลกและทางธรรมอะไรเงี้ย คือบางอย่างเราอาจจะใช้ความรู้สึกมากเกินไป ต่อไปนี้นะคะ ให้ปฏิบัติเยอะๆ แล้วก็ใช้สมาธิใช้ อะไรที่แบบเกี่ยวกับทางธรรมอะนะคะ ช่วยเหลือคุณให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าไปน้อยใจนะคะ นอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางอย่างเนี่ยคุณก็ต้อง หยุดนะคะ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องไปอธิบายอะไรให้ใครฟังมากนะคะ เพราะว่าพูดไปก็ มีแต่สิ่งที่ พูดไปสองไพเบี้ย คือนิ่งเสียดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ ก็ให้อยู่กับเนี่ยทางธรรมทางธรรมะเยอะๆนะคะ ดอกบัวหมายถึงว่าคุณมีโอกาสตื่นรู้ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในการเบื้องหน้านะคะ ทุกคนโอเค สรุปคลิปนี้EP นี้คุณคนกองที่3โชคดีนะคะ จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์คอยเป็น guideline ให้คุณ แม้ว่าที่ผ่านมาคุณจะเหมือนเจออะไรมาเยอะนะคะ มันจะจบสิ้นแล้ว แล้วมันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ด้วย ไพ่กองนี้เลยนะคะ แล้วก็ ท้าวเวสองค์ปู่ท้าวเวสเนี่ย จะคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ก็ลองต้องบูชาหรือว่าสวดมนต์ปฏิบัติเยอะๆนะ แล้วท่านจะช่วยให้คุณเห็นหันทางออกแล้วคุณจะได้ชีวิตที่สมบูรณ์นะคะ โอเคค่ะจะขอจบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมี กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เป็นกำลังใจแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ